สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นนะคะ ที่เราแกะมาจากไข่แล้วนะคะ เอ่อเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เราหาไม่เจอนะคะ เราก็เลยต้องเอาเครื่องที่มาค่ะเป็นเครื่อง เครื่องดูการ์ตูนนะอยู่ตรงนี้นะคะก็ต้องใส่ฐานของจริงเลยนะคะ แต่เราต้องมาดูข้างในก่อนนะคะว่ามัน มีนะคะเป็นแผ่นตลกค่ะ ไม่มีรอยไม่มีลายนะคะเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปนะคะ แต่ก่อนใส่นะคะ ต้อง นี่ใส่ชาร์จของมันนะคะ ปิดก่อนนะคะ ที่ชาร์จของมัน จะอยู่ประมาณฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ นี่นะคะใส่เข้าไปเลยค่ะรูสุดท้ายนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็เสียบได้แล้วเราจะชาร์จก่อนเปิดเครื่องนะคะ เราไปชาร์จกันนะ ชาร์จกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้ว เห็นสีแดงไหมคะ มันคือมันจะชาร์จอยู่นะคะ แต่เราไม่ต้องรอชาร์จเลยค่ะ นี่เห็นปุ่มข้างๆไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วลื่นเข้าไปเลยค่ะ เครื่องสีฟ้า อยู่ตรงนี้นะคะมันติด ติดแล้วนะคะ ก็รอสักครู่นะคะมันกำลังมา เชิญดูได้เลยค่ะ ก็เออนี่นะคะ มันจะบิดไปได้ด้วย เดี๋ยว นี่นะคะจะบิด สมมุติมันอยู่ทาง นี้นะคะ แล้วมันก็จะหายไปได้ นี่มาแล้ว เห็นไหมคะ มันจะหายไปได้ค่ะ นี่ค่ะ
จ้า
นี่นะคะ
ทำไมไม่รับอะครับ ไม่รับอะคะ รับไม่ได้ รับไม่ได้ เจ้าสักรู้ใจเขานะโอ้โห
นี่นะคะ
โอ้ยตาย
ค่ะ เราต้องรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าอนาคตแต่ก็เป็น ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงนี้ สำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปกับจอห์นนี่ได้ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย